สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้นะก็จริงๆแล้วมีบอสโดโดเข้ามานะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม ซึ่งรอบนี้ได้อนุสาวรีย์แพ้ครับผมแม่ <laughs> บอสโดโดพี่ตีบ่อยแล้วอะเอาจริงๆนะตบไปก็เอาพูดตรงๆตบไปก็ตายเปล่าครับผม <laughs> พี่ฮะทำไมดูถูกบอสโดโดขนาดนั้นนะคือถ้าย้อนไปดูก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับผมถ้าใครอยากให้พี่ตีนะผมคอมเมนต์ลงไว้ได้นะผมเดี๋ยวมาจัดให้ครับผมแต่ก่อนอื่นเอาแพ็คนี้ก่อนดีกว่า เวลาที่บอสโดโดเข้ามาโอ้โหทัวร์นาเมนต์ก็ยังไม่ได้ตีเลยนี่ แพ็คนั่งรถเล่นนะครับผมบอสดีโดโดครับผมทุกคนว้าวเจ็ดสิบห้าเงินเกี่ยวเท่านั้นครับผมมาถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับผม ลองดู เดี๋ยวลองตีให้ดูครับผมจริงๆเหมือนเคยตีแล้วนะจริงๆแพ็คนี้เคยตีแล้วครับผม อ่ะเฮ้อเจอสถานการณ์แบบนี้จะเลือกใครดี มันเอานี่ดีกว่าเอานกดีกว่า โอ้โหมาแบบนี้ตัวเลือกยากเลย แต่เอาจริงๆนะมันเป็นพืชนี่หว่าเราเอานกมาทำไมวะตัวนกมาเพื่ออะไรวะโอ้โหมันต้องเอากินเนื้อดิใช่ไหม <laughs> โอ้โหเดี๋ยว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  เฮ้ยมีกินเนื้อเยอะอยู่ครับผม ไม่รู้ไม่เป็นไรเผื่อมันมีครึ่งบกครึ่งน้ำมาฮะใช่ไหมอ่าดูค่าพลังด้วยนะผมอันไหนที่ควรจะเอามามากที่สุด โอ้โหโอ้โหนี่เลยอ่าเลือดเยอะครับผมเอาเลือดเยอะไว้ก่อนมาสามรอบเท่านั้นครับผมยังไงก็ชนะอยู่แล้วไป จัดกันโอ้โห วู้ ตัวว่าแล้วไง ตัวก็คิดว่าอย่างนั้นเนี่ย <laughs> ตัวนกมาทำไม โอ้โห เอาละครับผมอย่าค้างขอร้องโอ้ยนึกว่าจะค้าง อ่ะแล้วผมเรามาตีบอสโดโดในนี้ดีกว่าครับผมซึ่งเลือดนะผมของบอสเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบ นะฮะผมสำหรับ turn แรก แล้วก็ถูกลดทอน damage ไปเหลือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เท่านั้นครับผมเลเวลสี่ร้อยสิบโอ้โห ค่าพลัง ตีสองทีตุตุยเลยใช่ไหมเนี่ย กะว่าเตะสองทีนี่ตุตุยเลยแล้วตัวมาสองตัวทำไม โอ้โห ตัวละเหลือเชื่อเลยว่ะ เอ้ยดีมันกัน <laughs> ถ้ามันช้านะจบเลยนะเฮ้ยเถอะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม ไปแต่เริ่มฮะแล้วแต้มตัวยังไม่มีเลย เอาละครับผมพี่โดแรปเตอร์ โอ้โหสบายสบายครับผมไป นอนปั๊บเรียบร้อยครับผม ฮะ โอ้โหตกใจตกใจนะว่ามันจะลุกออกมาอีกจบไปในรอบแรกครับผมวู้ นึกว่ามันจะลุกมาตบเราอีก เอาจริงๆแพ็คเนี่ยง่ายนะจริงๆง่ายครับผมรอบสองฮะ เพราะว่าอะไรนะผมถึงโดโด้มันจะค่าพลังเยอะก็จริงตูรู้สึกว่าตูเอานกมาทำไมก็ไม่รู้ เอาจริงนะ ถึงโดโด้อ่ะมันจะค่าพลังเยอะถามว่าใช่ครับผมแต่ ก็ไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าตัวมันอ่ะมันแค่สามรอบใช่ไหมมันให้มาห้าตัวมันโอเคครับผมแต่ไม่เหมือนแพ็คอื่นที่แม่งตีห้ารอบตีห้ารอบมันให้ตัวมาห้าตัวโอ้โหอันนั้นเกินไปมารอบสองครับผม มดได้บ่นอยู่เนี่ยปามี่ <laughs> โอเค โอ้โหโดยค่าพลังครับผมตัวหนึ่งเลือด สี่พันเก้าร้อย ครับผมอีกตัวหนึ่งเลือด ห้าพันหนึ่ง damage อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ทั้งคู่ครับผม นี่เราจะต้อง เธอเออเราจะต้องแทงไปเหรอวะแล้วเอาเราโอ้โหนก เนี่ยแล้วมันชอบไม่ตีเว้ย โอ้โหการสองแล้วก็ไปชาร์จตัว แล้วก็ตี โอ้โหดีนะตีหนึ่งโอ้โห โอเคครับผมอินโดมินัสเล็กยังไงก็ต้องแทงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมขอโทษนะอินโดมินัสเล็ก เดี๋ยวพ่อจะจัดการล้มตึงมันให้แล้วเดี๋ยวให้พี่อินโดแรปเตอร์เอาเนื้อไปแบ่งโอ้โหแล้วมันไม่ตีครับผมถ้ามันเลือกไม่ตีอย่างนี้เราก็ขอเปิดเลยฮะเพราะยังไงก็ต้องตุยอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องตุยอยู่แล้วเพราะว่า บับลีโอ้ย เหลือไว้ทำไมเนี่ยสองร้อยสิบเก้าเหลือไว้ทำไมอ่ะ <laughs> โอ้ยฮะปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมราชาลงสู่สนามครับผมมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะมันเหลือหนึ่งใช่ไหม ไม่อยากใจนี่เลยบับเรียบร้อยครับผม ถ้าเรากันแค่สามมัน ถ้ามันพลวดพลาดตีสี่มาลดเลือดอีก เอาล่ะครับผมเหลือตัวเดียวฮะบอโดโดเองอะแบ่งร่างมาทำไม ร่างเดียวของเองอะแข็งแกร่งแล้ว แล้วไม่ตีด้วยครับผมอย่างนี้สวยงามครับผมไปเลยราชา ว้า ง่ำปึ๊บตึบ เรียบร้อย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ชอบลุกนี่ <laughs> โอเคจบไปครับผม สวยงามครับผม เฮ้ยทำไมมัน easy จังอะ <laughs> รอบท้ายครับผม อย่าเอานกมานะครับผมบอกไว้ก่อนอย่าเอานกมาเล่นอย่างนี้นะ โถ่เอ้ยตอนแรกตัวเอาเมกาโลมาก็ดีแล้วปะวะ ไปจัดครับผม คิดว่าจะชนะไหม ที่ยังไม่รู้สึกตัวเองจะชนะเลยนะเอาจริงๆ ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยครับผม เพราะว่าโอ้โหมัน มันโดนตั้งแต่เทิร์นแรกเลยนะเนี่ย โอ้ตัวนกมาทำไมวะมันแพ็คโดโด้มันก็ต้องมีเตโดโด้ดิปะมี่ ไม่เคยจำ <laughs> โอ้นอนไปแล้วเอาละครับผมตอนนี้ราชาลงสู่สนามครับผมซึ่ง ให้มันตีได้ทีเดียวให้มันตีได้ทีเดียว ตอนนี้เราต้องเก็บสี่ครับผมแต่อินโดแรปเตอร์จะล้มสามตัวได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วมันตีแค่หนึ่งครับผม เราคิดดีหรือเปล่าวะที่เราเอา เหลือไว้แค่อินโดแรปเตอร์ โอเคตีสองสวยงามครับผมแบบนี้โอ้โห เอาละครับผมเปอร์เซ็นต์ชนะกลับมาแล้วครับผม มันเหลือหนึ่งใช่ไหมล่ะ ส่งส่งให้อินโดแรปเตอร์ได้สบายฟึบบับเรียบร้อยครับผม โอเคจะลุกไหม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ว้า โอ้ยคำรามคำรามแล้วไง โอเคครับผมห้านะห้านะฮะ โอ้โหมีห้าตีสี่ปั๊บโอ้โหมันเตะตลบเลย <laughs> โอเคครับผมอินโดแรปเตอร์ลงสนาม ไม่มีปัญหาครับผมบอกเลย เหลือหนึ่งใช่ไหมมันอ่ะ อุ้ย ถ้ามันเอาไปชาร์จเราแพ้เลยนะ ขออย่าเอาไปชาร์จได้ไหม เพราะถ้าเราเราอือเอากันชัวร์ไปแล้วกันครับผมกันชัวร์มันชาร์จครับผมบับเรียบร้อยครับผม ทำไมถึงไม่อยากชาร์จหนึ่งรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดมันกันสี่ขึ้นมารอบหน้าเราตุยเลยนะเราตุยเลยครับผม ขอด้วยว่าขอเตะมาเถอะว่ะเน้นๆ เตะมาเลยสวยงามเพื่อนบับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วล่ะเพื่อนเดดโดโด ดิเดดโดโดไป นอนบับเรียบร้อย <laughs> <laughs> ตัวละสงสารเองจริงๆเลยว่ะ โอเคจบไปเลยรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม แบบ easy easy ฮะ โหแพ็คนี้เก็บได้สบายเลยนะถ้าใครอยากได้ครับผมอย่าลืมมาตีครับผมโดโด victory อ่า เปิดครับผม ได้ ดี เอ็น เอ เหรอเอ้ยแต่ก็ดีนะหุ้ยได้ ดี เอ็น เอ เยอะนะแล้วหุยแล้วก็เวโรซีแรปเตอร์ไฮบริดสีแดง สวยงามครับผมถ้าตูไม่ไปกดซื้อตัวผิดนะ เออแล้วตอนนี้ครับผมมันมี เจ ดับเบิลยู คูณสองด้วยลืมบอกมันให้มาฟรีนะครับผม ใครไม่ตีรีบมาตีเลยครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะขออีกทีได้ไหม อยากเสียเงินเขียวเจ็ดสิบห้าเอ้ยนี่พี่ใช้ได้รัวๆเลยนะเงินเขียวพี่เยอะเนี่ยมาอีกรอบครับผม เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นแค่ดีเดสโดโด้ครับผมเลือกตัวอย่างนี้เลยฮะรอบนี้เลือกตัวอย่างนี้เลยฮะ ขออีกทีว่ะ <laughs> ขออีกทีว่ะเดี๋ยว สบายมากครับผม เนี่ยแล้วพี่ลองเลือกตัวอย่างเงี้ยมันจะไปอยู่ไหนเนี่ย มันจะไปโอ้โห ดู เนี่ย เฮ้ยมันปั๊ม ดี เอ็น เอ รัวๆเลยนี่หว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าผมว่ารอบหน้ามันจะ ดี เอ็น เอ เท่านี้ไหมโอ้โหแต่ จะยืนไหวไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม หรือเปล่า เอาละครับผมมาดูฮะรอบสองของแพ็คนี้ครับผมตีมันสองรอบเลย เราจะลองปั๊ม ดี เอ็น เอ กันรัวๆนะผมถ้าถ้าเกิดว่ายังได้ ดี เอ็น เอ แบบเดิมนะของดีๆแบบเมื่อกี้นะผมพี่จะยอมเสียเงินเขียวประมาณสิบรอบ โอ้โหมันตบมาแล้วครับผมบอสโอเค ถือว่าคุ้มจะจัดเลยนะผมพี่บอกก่อนคุ้มจะจัดเลยนะฮะ เอาแล้วเราต้องทำไงลืม <laughs> ลืมเลยหลงเลย เดี๋ยวนั่นแหละหลังหลังจบคลิปนี้พี่จะตีรัวๆสักสิบรอบครับผมปั๊ม ดี เอ็น เอ ได้เลยนะ เอาล่ะเราชาร์จได้เลยครับผมแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไร บอดี้เดโดโด ตูมาแล้วล่ะ สามครับผม บับโอ้โหกิ้งเลยทำดีแล้วลูกมาละครับผมอินโดแรปเตอร์ลงสนาม ทำไมมันง่ายอย่างนี้อะเพื่อน ทำไมมันง่ายอย่างนี้อะปึ๊บมาแล้ว ปึ๊บ บับปึ๊บบับ เรียบร้อยสี่หมื่นห้าเน้นๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาทำไม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ถือว่าเอาจริงๆนะ มันเป็นแพ็คที่ดีครับผมตีแค่สามทีบอกเลยสบายมากรอบนี้เอาใครไปแทงเมกาโลแล้วกัน เมกาโลหนูไปกัดแล้วหน่อย ไป พี่เตอย่าให้ตีตายหมด <laughs> อย่าให้ตายหมดนะรอบท้ายพี่อินโดแรปเตอร์ลำบากเลยนะเว้ย หรือเราจะประมาทไป สอง เอ้ยนั่นละสวยงามเพื่อน เอาละผมรอบนี้เราแทงได้ใส่ๆเลยครับผม อย่างน้อยก็ต้องเสียเมกาโลไปละ เอาละตีแค่หนึ่งโอ้โห ตีแบบน่ารักด้วยนี่ครับผมมาถึงจุดนี้เราชาร์จได้เลยฮะ เราไม่ต้องกลัวนะผมผู้เล่นใหม่ก็น่าจะเล่นได้อยู่แล้วเพราะว่า มันให้เลือกตัวของ เอ ไอ นะมันไม่เกี่ยวกับตัวของเราครับผม มันไม่ใช่ใช้ตัวของเราไปเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นเล่นได้ทุกคนครับผม ไป นอนโอ้โหแยะ สูตรเดิมเลยว่ะ สูตรเดิมเลยว่ะติดแมป เอาหูตีสี่ โอ้โห ไม่มีปัญหาครับผม โอ้แต่มันก็มีปัญหาดิวะ เราต้องตีเผื่อหนึ่งครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ไปนอนปับเรียบร้อยครับผม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดีเดโดโด เฮ้ยแพ็คนี้แพ็คนี้ก็ดีครับผมตีหนุกๆดี <laughs> วิธีการปั๊ม ดี เอ็น เอ ถ้าพี่เล่นเองเนี่ยพี่จะกดคูณสองนะบับโอ้โห แต่ทำคลิปกดคูณสองมันจะรู้สึกว่าภาพมันแบบเร็วไปครับผม ไป นอน วับวับ บับเรียบร้อยครับผม ลุกขึ้นมาทำไม ลุกขึ้นมาทำไมเองไม่ใช่บอสตัวจริงโอเคจบไปในรอบที่สองครับผมวู้ โหตีสองรอบเลยว่ะ โหถ้าได้ของแบบนี้มันก็ก็น่าเสียก็หืม ไม่มีปัญหาหรอกตกใจไปงั้นแหละ <laughs> ไม่มีปัญหาครับผมมันก็ยังดีกว่าโอ้โหรอบเมื่อกี้ที่ใช้นกใช่ไหมล่ะ เอาละผมรอบแรกให้เรากันไว้ครับผม เอาแบบนี้เลยนะเอา step แบบนี้เลยครับผมมั่นใจว่าเล่นผ่านกันทุกคนครับผม ก่อนอื่นเลือกโอ้โห เลือกไดโนเสาร์กินเนื้อก่อนนะแล้วก็เล่น step นี้เลยครับผมรอบที่สองก็ยังให้มันตีอยู่ครับผมให้มันตีอยู่ เพราะเดี๋ยวแต้มจะส่งไม่ถึงตัวสองกับตัวสาม แล้วมันก็ตบสองมาตาม step ครับผมสวยงาม step นี้นี่เรากินบอสได้แล้วนะแต่เรายังไม่กินครับผม เราจะชาร์จสี่ฮะ คือเอาแบบชัวร์ แล้วบอสก็ตบตามมาให้สวยงามครับผมโอ้โห บอสนี่มันเหมือนทำตามสั่งจริงๆว่ะ <laughs> เอาละครับผม ถึงเวลาได้กินบอสแล้วเรามาล่าบอสกันดีกว่าทุกคน ไป นอนปับเรียบร้อยครับผม ล่าบอสเร็ว ล่าบอสก่อนที่เกมจะเด้งเร็ว <laughs> รู้สึกเหมือนเครื่องร้อนแล้วครับผม เร็วเกมมันจะเด้งแล้วอ่ะดูอาการมันมาแล้วอ่ะ โอ้โหบางคนบอกว่าเกมเด้งเพราะอะไรนะผมเรื่องของเน็ตเรื่องของสเปคมือถืออันนี้จริงๆนะผมเน็ตก็เกี่ยวนะพี่ไปเล่นนอกบ้านอ่ะหลุดประจำเลยครับผมแต่ถ้าเล่นในบ้านใช้ Wi-Fi ไม่ค่อยหลุด อันนี้จริงครับผม ก็แล้วแต่นะผมว่าบางคนอาจจะเอ้ยคิดว่ามันเป็นแค่เฉพาะเครื่องโอ้โหแต่มันเป็นเน็ตจริงๆนะสำหรับพี่อะ <laughs> เล่นนอกบ้านคือเล่นไม่ได้เลยครับผม เอ อาร์ หลุด เอ อาร์ หลุด โอ้โหหกปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมมาอินโดแรปเตอร์ลงสู่สนาม วิเมื่อกี้มันตีเท่าไหร่วะ ตูไม่ได้หลงอะไรใช่ไหม ไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม เหมือนลืมแต้ม บับเรียบร้อยครับผม มัวแต่บ่นนะบ่นแล้วก็ไม่ดูจอโอ้โห เอาละมาครับผมดีเดโดโดตัวสุดท้าย เฮ้อเองไม่มีแต้มละถูกแล้วอ่ะ สี่โอ้โห สวยงามครับผม แบบนี้ได้เวลากระโดดขย้ำไป นอนอินโดแรปเตอร์มา ย่องแล้วย่องแล้วฟึบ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 กระโดด ง่ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ยังจะลุกขึ้นมาอีกเหรอ ถามจริง โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม โอ้โหวันนี้ตีให้ดูสองรอบเลยนะผม แม่ได้อีกแล้วครับผมคือต้องบอกว่าทำไมถึงตีสองรอบอยากให้ดูว่าตัวเนี่ยของเจ้าโดโดใช่ไหมมันเหมือนเดิมครับผมไม่ว่ารอบแรกหรือรอบสองใช่ไหมล่ะอ่าเผื่อมันเปลี่ยนตัวไงพี่ก็ให้ดูครับผมว่าสองรอบมันยังเหมือนเดิมแล้วก็มาดูมาลุ้นกันครับผมว่าของเนี่ยสองรอบจะเหมือนกันหรือเปล่ามา ได้เวลาเสียเงินเขียวแล้วติตูได้เวลาเสียเงินเขียวแล้วติตูหูยต่างกันแค่การ์ดแดงครับผมที่เปลี่ยนไปครับผมแต่ ดี เอ็น เอ นี่คือ ปั๊มรอบละเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมแลกกับเงินเขียวเจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าเงินเขียวครับผมทุกคนคิดว่าคุ้มไหมอะ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมอะครับผม โอ้โหเจ็ดสิบห้าเงินเขียวเท่านั้นครับผมอ้าวแล้วทำไมตูไม่ได้ตัวนี้เลยอะ มันเอามันมีตัวนี้ด้วยเหรอ <laughs> มันมีไก่โต้งด้วยเหรอทำไมไม่เคยได้โอ้โหแต่ได้เป็นเวโรซีแรปเตอร์ ดี เอ็น เอ ก็ถือว่าดีแล้วครับผมยังไงก็ลองมาตีดูครับผมทุกคนเป็นการปั๊ม ดี เอ็น เอ ได้เยอะมากเลยครับผมแลกกับเงินเขียวเจ็ดสิบห้าถือว่าคุ้มมากครับผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม